คืนที่สองไม่รอดนะคะ ต้องหาตัวซอย ได้ใช้จริงๆด้วยเหรอป่ะปี
ลองดู
<laughs> เอาลองดู เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไม่ได้นอนนะคะ น้องลิซ่านอนอยู่ข้างล่าง น้องลิซ่านอนอยู่ข้างล่างตรงนี้ ดูสิ ว่าน้องตื่นเล่นแล้วก็ถึงจะร้อง <laughs> เอาซื้อมาก็ได้ใส่ เดี๋ยวบ่ได้ใส่ หมอลำขึ้นฮ้านแล้วมื้อนี้
อืม
ป่าปีเพิ่นเลย หิ้วมาเลย หิ้วมาเสียบปลั๊กเลยป่าปีเพิ่น
ปวดแขนเว้ย
<laughs> ออกปากแล้วเว้าบาปลูกกูนี่เนาะสัว ปวดแขนแล้วว่าซั่นนะ <laughs> ป่าปีตาลาย บ่มีก็ปั๊มนมอยู่คือเก่า ว่าไง ก็มั่งแม่นบ่ บ่ได้นอนแม่นบ่ แต่มั่ง
เที่ยวมั่งเที่ยวเล่นไปแล้ว
ก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ ได้ผลจริงๆด้วย มื้อแรกพี่น้อง ก็เลยยังทันได้ปูที่นอนดีคัก เอาผ้าห่มแม่มาปูให้เพิ่นรองนอนก่อน แล้วก็อันนี้ก็ยังห่อโตอยู่ ย้านเพิ่นบ่อยู่ จุ๊บๆก็เอาออกปากแล้วค่ะ เออ หลับโอเค อย่างนี้ได้ ได้ ได้ เดี๋ยวมันมีปูที่นอนให้หนูใหม่ โอ้ สบายเนาะเพิ่น มามีก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากด้วย เดี๋ยวพี่ลิซ่าไม่ได้นอน พี่ลิซ่าก็นอนอยู่นู่น เอ้า หางก็ย่อง เอา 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 นอน นอน
บรรยากาศตอนดึกๆครับพี่น้อง ตอนนี้ทุกคนก็นอนแล้วนะครับ เด็กๆ อีหล่าก็นอน เด็กๆอยู่ทางพี้ก็นอน ทางพุ้น ตอนนี้อีหล่านอนแล้ว มามีก็นอนแล้ว หม่องนอนเพิ่นครับ ไม่มีก็อ้าปากซอวอ มามีก็ทนนอนโซฟาไปก่อน โซฟานอนดีกว่าที่นอนพู้นเดะพี่น้อง อีหลีแหล้ว ส่วนผมก็อาบน้ำแต่งตัวเตรียมนอน แต่ว่าตอนนี้สแตนด์บาย ท่าเบิ่งอีหล่าซะก่อนสักพักให้หม่ามี้นอนไปก่อน เพราะว่าผมสินอนยาว แต่ว่าหม่ามี้อะเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็ตื่น ก็เลยเข้าเวรกะแรกซะก่อนครับ ทางพู้น คนสวยป่าปี๊หลับแล้ว ป่าปี๊ก็สิย่างทั่วเรือนก่อนรอบแรก ออกไปทางนอกแล้วก็มาเบิ่งอีหล่า หม่ามี้ก็ค้อมหัวเรียบร้อย
พ่อกับลูกกำลังคั้นขี้กันพี่น้อง ร้องเปลี่ยนนิสัยแล้วเนี่ย
ปีมาแล้ว ปีมาแล้ว จุ๊บจุ๊บอยู่ไสวะ จุ๊บจุ๊บอยู่ไหนวะ
ตอนนี้เป็นเวลาจะตี 3แล้วนะคะ
จุ๊บจุ๊บอยู่นี่ไง จุ๊บจุ๊บอยู่นี่
รู้สึกว่าสิมารูปแบบเก่า เมื่อวานนี้ 6 โมงเช้า ไฟก็ไม่ได้เปิดนะคะ อันนี้แฟลชกล้อง พี่ลิซ่าก็นอนอยู่พู้น ตำบักหุ่งได้บ่น้อมื้ออื่น เอาแล้ว กวนค่ะ ตอนนี้ 7 โมงจะ 8 โมงแล้ว น้องเมย์ตื่นแล้วค่ะ น้องเมย์ก็หิวนอน น้องเมย์ก็ง่วงนอนนะ ใครกวนหม่ามี้ ปะปี๊ได้นอนตอนตี 5:30มาปลุกหม่ามี้บอกว่า
ไม่รู้พี่มาบอกว่าตอนเช้า นอนต่อแล้ว
มาปลุกมาเปลี่ยนเวรกัน มาปลุกหม่ามี้บอก ไปนอนก่อนเด้อ ตี 5:30แล้ว
ไม่อยากนอน
สรุปได้นอนเปล
ปวด ไม่ได้เยอะ พี่ชาย
2 วันแล้วค่ะ น้องเปลี่ยนนิสัยนะคะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เป็นอย่าง ไม่รู้น้องไมค์เมย์เป็นอะไร
แกพี่เอาอะไรวะไม่รู้พี่หูจิกแกงเกินหรือเปล่า แล้วพี่บอกเออขอโทษขอโทษขอโทษพี่นอนต่อแล้ว
เปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันเปลี่ยนนิสัยเนี่ย
ตอนเช้าเช้า อะไรเนี่ย มัน
ง่วงนอน
มัวแต่กอด
กินนมเสร็จแล้วค่ะ เปิดไฟแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงแล้วนะคะ หนูไม่ตื่นแล้วค่ะ สรุปหนูกวนนะคะ กวน พี่ๆทั้งคืนเลย กวนพี่ลิซ่า พี่ลิซ่าเกือบไม่ได้นอน เสียงดัง ฟังชัดเลยเมื่อคืนนี้ กินนมไปค่ะ เมื่อกี้กินนมไป 2 ออนครึ่งเกือบ3 ออนนะคะ บิดเอาเนื้อเอาหนัง เอา กินแล้วก็อึค่ะ ทั้งกินทั้งอึเลย ตาแป๋วหน้ากลมเลยค่ะ พี่ๆป้าๆน้าๆค่ะ มาดูคนสิเนี่ย มาดูคนสิเนี่ย อ้าย คนสวย อ้ายหาวนอนอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย คนเก่ง ดูสินะ ดูสิ ดูพี่ๆป้าๆน้าๆสิ คนเก่งค่ะ ชีมะ ขวัญว่า <laughs> ตื่นมาเล่นแล้ว สรุปให้มามิกับปาปีใช้เปหนูแล้วใช่ไหมคะ ฮะ ให้มามิกับปาปีใช้เปหนูแล้วใช่ไหมลูก หืม เดี๋ยววันนี้สะดือก็คงจะหลุดแล้วแหละคิดว่า เดี๋ยวมันจะขูดหน้าตัวเอง ได้สิสะอึกละ มันบอกสะอึกอีหลีอะ จะอึกจริงๆเลย มาเมียพาดบ่าดีกว่า จะอึกจริงๆเลยหมาน้อยเนี่ย ชืบ โอเคโอเคเนี่ย มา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  ชืบ นี่ นี่ก็บานาน่าสิ เป็นหนูไหมคะ เป็นหนูไหมคะ จะอึกตาแป๋วเลย กินนมเยอะเลยค่ะ มามีก็นมคัดเต้าอีกแล้วเนี่ยมามีจะได้ปั๊มให้หนูแล้วเนี่ย โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคหรือยัง โอเคหรือยัง ได้แล้ว พี่ดิชา
ตัวน้อยตัวนี้อุ้ย
ชนกล้อง
ขอโทษค่ะ
ตั้มมั่มพี่ชาบอกเมื่อไหร่จะโตจะได้คั้นบอกคั้นสมมันโหลด
ยังตอนนี้ยัง
พี่ชาไปเติมน้ำให้ที่ไหนไปน้ำดีดแล้ว
นะคะ
อือฮึ พี่ชาวันเสาร์ไม่ต้องกดละ วันเสาร์พี่ชาออกมานอนด้วยมาช่วยขายของเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านก็หยุดแล้วนะคะพรุ่งนี้ ปิดร้านค่ะหยุด1วันนะคะรีแลกซ์ค่ะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนพี่น้องค่ะเดี๋ยวเอาน้องเลิกเสร็จก็สิเอาน้อง อาบน้ำนะคะเดี๋ยวยังไรมาพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย